ไปนมัสการเจดีย์ลอยฟ้ากันค่ะ สถานที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand แห่งหนึ่งของจังหวัดลำปางประเทศไทย วัดพุทธบาทสุทธาวาสค่ะ เดิมชื่อ วัดพระพุทธบาทปู่ผาแดง อยู่ที่วิเชษนครแจ้ห่มลำปางค่ะ การเดินทางนะคะ เราจะขับรถขึ้นไปที่ลานจอดรถค่ะ ซื้อตั๋วรถสองแถวแล้วก็ไปกราบนมัสการพระด้านล่างกันก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าวัดล่างค่ะ ขึ้นรถมา 3 กิโลแล้วมานมัสการรอยพระพุทธบาทคู่กันค่ะ อยู่ด้านซ้ายมือของที่จอดรถค่ะ นมัสการเสร็จแล้วเราก็เดินไปทางด้านขวาของที่จอดรถต่อค่ะ ณ จุดนี้เราจะเริ่มเดินขึ้นดอยพระธาตุแล้วนะคะ โซนนี้ใช้ความระมัดระวังนะคะ เราจะเดินทางราบ 300 เมตร แล้วจะเดินทางชันขึ้นบันไดไปอีก 540 เมตรค่ะ มีข้อควรปฏิบัติที่แนะนำไว้นะคะ สวมรองเท้าเดินป่าหรือสวมรองเท้าผ้าใบค่ะ ดูสภาพร่างกายให้แข็งแรงก่อนเดินทางนะคะ ไม่เดินทางออกนอกเส้นทางที่กำหนดค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตามป้ายเตือนต่างๆนะคะ เรามีติดเอาไว้เป็นจุดๆอย่างเคร่งครัดค่ะ โปรดกลับมาก่อนเวลา 17 นาฬิกาของทุกวัน โปรดระวังอันตรายหน้าผาที่มีความสูงชันและไม่ปีนป่ายก้อนหินหรือหน้าผานะคะ แล้วเราก็มาถึงผู้พิชิตยอดดอยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ จากจุดนี้เดินตรงไปอีกนิดนึงจะมีทางแยกค่ะ ทางไปทางด้านซ้ายคือไปบ่อน้ำทิพย์ ด้านขวาก็จะขึ้นไปนมัสการพระเจดีย์ค่ะ ทางเดินจะเป็นแบบนี้ตลอดค่ะ หน้าฝนต้องระวังความลื่นด้วยนะคะ ถึงทางจะชันก็จะมีจุดพักให้เป็นระยะระยะค่ะ อิทขนาดเจ้าพักกำก่อนเนาะ จุดนี้เป็นจุดพักนะคะ มีเก้าอี้หลายตัวเลย แล้วก็มีศาลาพักค่ะ ชุดปฐมพยาบาลพร้อมค่ะ วิวจุดนี้สวยนะคะ เดินต่อไปเรื่อยๆ จะมีพระพุทธรูปให้นมัสการหลายจุดชมพระเจดีย์ชมวิวไปค่ะ จุดเป้าหมายสูงสุดตรงนี้คือกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่ยอดดอยนะคะ แนะนำมาเช้าๆค่ะ อากาศดีทีเดียวค่ะ ปัจจุบันวัดพุทธบาทสุทธาวาสอยู่ในพื้นที่โครงการพุทธอุทยาน เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้วัดสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ช่วยงานด้านป่าไม้ค่ะ เพื่อให้สถาบันศาสนาเข้ามามีบทบาทในการเป็นผู้นำหรือเครือข่ายในการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้ยั่งยืน เป็นโครงการภายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาท กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ได้นมัสการพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วก็ลงกันเถอะค่ะ ค่อยๆลงนะคะ รถสองแถวจะรออยู่ที่เดิมค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ